ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่มาวันนี้ก็เป็นทางด้านของสกินปืนนะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่มีสกินปืนเล่นนะครับก็สามารถมาเอาโค้ดในช่องพี่แล้วก็เอาไปใส่ได้นะครับน้องๆเพราะว่าโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้ก็เป็นทางด้านของสกินปืน AK มังกรเนาะแล้วก็ XM8 แล้วก็สกาชมพูนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่ก็จะได้รับสกินปืนพวกนี้ไปเลยนะครับน้องๆแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปพี่อยู่ตอนนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เลยนะครับน้องเพราะว่าบางทีพี่สุ่มคอมเมนต์แจกนะครับก็จะได้เป็นคนโชคดีเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่คอมเมนต์นะครับน้องไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าบัตร Garena นะครับถ้าพี่สุ่มแจกก็จะแจกประมาณนี้นะครับน้องๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่คอมเมนต์ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเพชรหรือว่าตัวละครนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับน้องขั้นแรกเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับน้องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อพี่ลงคลิปใหม่ๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะว่าช่องพี่ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอแนะนำตัวสักนิดนึงนะครับช่องพี่ทำเกี่ยวกับการแจกโค้ดจากสกินปืนแล้วก็รายงานกิจกรรมนะครับน้องๆแล้วก็ทุกๆวันเสาร์หรือว่าทุกๆวันอาทิตย์นะครับพี่ก็จะมีการแจกโค้ดใหญ่เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าบัตร Garena นะครับก็จะมีให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับน้องๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มโหวตได้เป็นวันสุดท้ายเนาะจันทร์ถึงศุกร์โหวตได้เป็นระยะ 5 วันนะครับน้องๆแล้วก็วันเสาร์พี่จะยกตัวอย่างไปหมายเลข1กับหมายเลข2แล้วก็วันอาทิตย์รอรับของได้เลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะส่วนกิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์หรือว่ารายสัปดาห์นะครับน้องกับช่องพี่นะครับงั้นก่อนที่จะไปเอาโค้ดนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขอรายงานกิจกรรมที่จะเข้ามาวันเสาร์เนาะขอรายงานล่วงหน้าเลยนะครับน้องก็คือก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับวันเสาร์นี้นะครับสำหรับสายฟรีก็ไม่น่าพลาดแล้วก็สำหรับสายเติมก็ไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าวันเสาร์นี้มีกิจกรรมสายเติมแล้วก็สายฟรีปะปนกันไปนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่รอกิจกรรมวันเสาร์อยู่แล้วนะครับส่วนกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาวันเสาร์นี้นะครับก็คือวันที่ 5 หรือวันที่ 6 นี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่จะเข้ามาใหม่ก็ถือว่าเยอะกันเลยทีเดียวเนาะก็ถือว่ามี 6 กิจกรรมกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกก็เป็นกิจกรรมชุดตัวนี้นะครับก็เป็นชุดแบบว่าสไตล์แบบว่าคาราเต้น้องๆเนาะก็จะมี ice wall อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็ชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับน้องสำหรับน้องคนไหนที่ชอบชุดผู้หญิงหรือว่าชอบชุดผู้ชายก็รอได้เลยนะครับเพราะว่าวันเสาร์นี้จะเข้ามาแล้วนะครับน้องแล้วก็อันต่อมาแล้วก็ในส่วนของต่อมานะครับน้องก็เป็นกิจกรรมซุดอีกแล้วนะครับก็เป็นกิจกรรมสุ่มซุดน้องๆน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นกล่องสีทองตัวนี้นะครับน่าจะวางขายในร้านค้านะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมตัวที่ 3 ก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือชุดของ Body Slam เนาะคือที่เคยวางขายมาแล้วนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็วันนี้เขาจะเอากลับมาขายอีกแล้วนะครับกับวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นี้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของต่อมาก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆแล้วก็ ชุดของผู้หญิงแล้วก็ชุดของผู้ชายนะครับแล้วก็มี skin รถตุกๆด้วยนะครับก็จะเป็น skin ใหม่ล่าสุดหรือว่า skin rare กันเลยทีเดียวนะครับน้องสำหรับ skin รถตุกๆตัวนี้เนาะแล้วก็สำหรับชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับก็จะเข้ามาในรูปแบบไหนพี่ก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวพี่รู้พี่ก็จะมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆพี่ก็ได้แอบไปดูมาแล้วนะครับน้องก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับน้องๆแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์กุหลาบนะครับที่แบบว่าหมุนรอบตัวเราด้วยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับชุดนะครับพี่ก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับกับกิจกรรมตัวนี้หรือว่าชุดตัวนี้นะครับน้องก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องคนไหนที่เล่นตัวละครผู้หญิงหรือว่าเล่นตัวละครผู้ชายก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้เนาะวันที่6นะครับน้องก็คือวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนกิจกรรมที่เข้ามาในวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะครับก็น่าจะหมดเท่านั้นนะครับน้องๆงั้นเรามาดูในส่วนของเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับน้องก็คือกิจกรรมตัวแรกก็น่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เล่น Free Fire อยู่แล้วก็น่าจะรู้น้องๆเนาะเพราะว่ามันเข้ามานานพอสมควรนะครับกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้อง แล้วก็กิจกรรมตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับน้องก็เป็นกิจกรรมชุดของผู้หญิงแล้วก็ชุดของผู้ชายตัวนี้นะครับก็สามารถไปสุ่มได้นะครับกล่องสุ่มอยู่ที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับก็อยู่ที่ 25 เพชรเองนะครับน้องก็สามารถเลือกสุ่มแล้วก็ไปเล่นได้หรือว่า อยู่ที่ร้านค้านะครับก็ถือว่าไม่แพงเนาะ25 เพชรเองนะครับน้องก็ถือว่าสายฟรีที่แบบเก็บเพชรตามที่เขาวางตามห้องโถงหรือว่าอะไรก็สามารถเอาไปสุ่มได้นะครับก็มีชุดแรๆใส่กันเลยทีเดียวนะครับน้องกับสำหรับกิจกรรม นะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมต่อมานะครับสำหรับใครที่เล่นตัวละครผู้ชายนะครับก็สามารถมาสุ่มชุดผู้ชายตรงนี้ได้น้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็มีหลากหลายกันเลยทีเดียวนะครับชุดนะครับน้องๆก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้แล้วก็ไปสุ่มได้ที่ร้านค้านะครับก็อยู่ที่ 25 เพชรเหมือนกันนะครับน้องกับสำหรับกล่องสุ่มเนาะ1กล่อง 25 เพชรนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมต่อมานะครับน้องก็คือสำหรับน้องคนไหนที่อยากมี XM8 ไซส์เนาะก็สามารถไปสุ่มใน Lucky Royale นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็เอาการ์ด Booyah เนี่ยนะครับถ้าสุ่มได้ก็สามารถมาแลกปืนได้1 skin นะครับไม่ว่าจะเป็น skin XM8 หรือว่าอะไรมากมายนะครับกับกิจกรรมตัวนี้เนาะก็สามารถมาแลกได้นะครับน้องกับกิจกรรมที่ เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับกับกิจกรรมตัวนี้ก็น่าจะเข้ามาใน 8 วันเท่านั้นนะครับก็สามารถไปเลือกสุ่มได้แล้วก็มาเลือก skin ปืนได้นะครับเพราะว่ามันเลือกได้ถาวร1 skin นะครับน้องๆก็ไม่ว่าจะเป็น XM8 หรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องก็เป็นสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับก็เป็นชุดผู้หญิงนะครับสามารถแยกได้ 5 ชิ้นส่วนนะครับก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ชุดผู้ชายก็สามารถแยกได้ 5 ชิ้นส่วนนะครับ มันจะมีส่วนน้อยมากนะครับเพราะว่าสิทธิ์ขั้นสูงจะมีแต่4ชิ้นส่วนนะครับน้องแต่สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้แยกไป 5 ชิ้นส่วนกันเลยทีเดียวนะครับน้องถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับใครที่เป็นสายสิทธิ์ขั้นสูงนะครับในส่วนของกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องงั้นเราไปดูในร้านค้ากันบ้างเนาะว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาในร้านค้ากันบ้างนะครับน้องอันแรกที่เขาอัปเดตเข้ามาก็น่าจะเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับส่วนอันอื่นก็ยังไม่มีนะครับน้องเดี๋ยวพี่เข้าไปตรงกล่องให้ดูดีกว่าเนาะนี่นะครับน้องๆก็สามารถมาสุ่มได้นะครับกับกล่องที่พี่รายงานไปเมื่อกี้เนาะกับกิจกรรมเมื่อกี้นะครับน้องก็สามารถเข้ามาในร้านค้าแล้วก็เข้ามาสุ่มในตรงกล่องได้นะครับน้องก็กล่องหนึ่งอยู่ที่ 25 เพชรเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากมีชุดแรๆหรือว่าอยากมีชุดดีๆเอาไปอวดเพื่อนนะครับแล้วก็เอาไป โซเพื่อนนะครับว่ากูมีชุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะล่าสุดนะประมาณนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็สำหรับใครที่โชคดีนะครับก็จะได้ในกล่องเลยนะครับน้องแล้วก็สำหรับใครที่ไม่โชคดีก็สามารถเอาเหรียญนะครับไปแลกได้เหมือนเดิมนะครับน้องก็ถือว่าเพชรที่น้องเสียไปก็ไม่เสียเปล่านะครับก็สามารถแลกได้ชุดตัวนี้แบบได้จริงๆนะครับไม่โกงไม่เกรียนเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าไม่เกลือกันเลยทีเดียวนะครับมางั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็พี่จะมาแจกโค้ดนะครับโค้ดที่พี่มาวันนี้ก็เป็นทางด้านของสกินปืน AK มังกรหรือว่า XM8 แล้วก็อะไรก็มีนะครับน้องๆก็ในนั้นเดี๋ยวมันจะสุ่มให้เนาะมันจะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ส่วนโค้ดนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ดีกว่าเนาะมาก็ลงไปเอากันได้นะครับน้องๆก็สามารถใส่ได้ทุกคนเนาะโค้ดตัวนี้ก็แบบว่าใส่ได้ยกเซิร์ฟเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดใครที่ยังไม่มีสกินปืนเล่นหรือว่ายังไม่มีสกินปืน rare เล่นนะครับก็สามารถลงไปเอาในโค้ดในช่องพี่ได้เนาะก็อยู่ใต้คลิปนะครับน้องๆหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับก็ลงไปเอาได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับโค้ดนะครับ มางั้นเรามาดูในส่วนของ Lucky Royale กันบ้างเนาะว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาใน Lucky Royale กันบ้างนะครับน้องๆอันแรกที่เอาเขาอัปเดตเข้ามานะครับก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือใครที่ชอบเล่นตัวละครผู้หญิงอยู่แล้วนะครับก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้เนาะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นตัวละครใหม่กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็ในกล่องหรือว่าใน Lucky Royale ตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ตัวละครตัวนี้นะครับน้องก็มีมากมายหลากหลายไก่กองนะครับกับกิจกรรมตัวนี้หรือว่าใครที่ยังไม่มีตัวละครนะครับก็สุ่มทีเดียวก็ได้ทุกตัวละครเลยนะครับแต่ในนั้นไม่มีเอล็อกหรือว่าไฮยาโตะนะครับน้องก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของต่อมานะครับน้องก็เป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เนาะก็สำหรับน้องคนไหนที่เล่นตัวละครผู้หญิงนะครับยังมีชุดแรกๆชุดดีๆใส่นะครับก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สุ่มก็ได้ตัวนี้หรือว่าได้แบบการ์ดเดียวได้ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับพี่ก็สุ่มเหมือนกันนะครับกับกิจกรรมตัวนี้เนาะ แล้วก็ในต่อมานะครับน้องก็เป็นการ์ด Booyah ตัวนี้พี่ก็รายงานไปแล้วนะครับกับการ์ด Booyah ตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับตู้สุ่ม EVO หรือว่าตู้ Lucky Royale นะครับน้องๆก็จะหมดเท่านี้เนาะกับกิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยววันอาทิตย์หรือว่าวันเสาร์นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตทีนึงนะครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับที่เข้ามาวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะครับก็แบบว่า แบบเข้ามาหนักมากครับกับอาทิตย์นี้เนาะหรือว่ารายอาทิตย์นี้นะครับน้องแล้วก็น้องๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับหรือว่าวันศุกร์นี้นะครับก็โหวตได้นะครับน้องก็โหวตตามใจเนาะวันศุกร์นี้นะครับก็แปลว่าโหวตได้ตามใจก่อนนะครับก็แล้วก็วันเสาร์นะครับไปโหวตอีกทีนึงก็คือหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับโหวตให้มันชนะเนาะแล้วก็วันอาทิตย์นะครับรอรับของได้เลยนะครับกับกิจกรรมในช่องของพี่เนาะสำหรับน้องคนไหนที่รอเล่นกิจกรรมตัวนี้ก็โหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่รอเล่นกิจกรรมตัวนี้เนาะแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องก็เป็นกิจกรรมช่องของพี่เหมือนกันนะครับเพียงแต่น้องดูคลิปพี่นะครับจนถึง 15,000 วิวนะครับก็จะได้เป็นตัวละครเอหลอก1ตัวกันแบบฟรีๆนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกเนาะถ้าน้องๆดูถึงนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่ดูถึงก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องกับกิจกรรมเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆที่พี่จะมาสรุปกิจกรรมให้ดูแล้วก็แจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้โค้ดก็ลงไปเอาที่ใต้คลิปนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมนะครับก็มีเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับน้องวันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ